เรียบร้อยหลายๆอย่างแล้วมันเป็นประโยชน์กับพวกเราท่านก็เป็นผู้ที่เริ่มต้นในการนำที่จะขอบคุณพวกเราด้วยเสื้อตัวนี้พร้อมทั้งมีผู้สนับสนุนก็คือที่อยู่บนตัวเสื้อเรา มีคุณเลียมคุณสนั่นคุณเลียมแล้วก็คุณพรณีและก็ซอหมวยห้างชัยแสงที่ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเสื้อมาวันนี้จะได้เรียนเชิญท่านวิจิตรได้คุยอะไรกับพวกเราสักนิดหนึ่ง ในฐานะที่วันนี้ท่านมาดูและท่านปลื้มใจภูมิใจในความเรียบร้อยพร้อมเพรียงของพวกเรามากนะคะขอเชิญค่ะท่านค่ะเชิญค่ะ
ฮัลโหล ได้ยินนะครับ ไม่เคยใช้ไมค์เล็กแบบนี้มาก่อนนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าปลื้มใจแล้วก็ดีใจมากนะครับ เขาพูดกันว่าสุขภาพดีไม่มีขายนะครับแต่ณเวลานี้เนี่ยมีคนสี่ สี่ สี่คณะด้วยกันนะครับ ก็ประกอบด้วยผมคุณอ้อนะครับเอ่อซอเอ่อ ซอคีนะครับขออนุญาตเรียกไปแบบนี้นะครับแล้วก็ร้านทองแม่กิมลีนะครับซอสุนีใช่ไหมครับ แล้วก็คุณสนั่นคุณเลียมฉิมพันธ์นะครับ ทั้งสี่คณะทั้งสี่ทั้งสี่คณะเนี่ย เขาซื้อมาให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าสุขภาพดีไม่มีขายนะครับมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราตอนนี้พวกเราซื้อกันให้แล้วเพราะฉะนั้นพวกท่านตักตวงกันเข้าไปนะครับ มีสิ่งหนึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านถ้ามองไปรอบข้างตัวเองเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยพอเราใส่เสื้อธีมสีเดียวกันนะครับ แล้วเราออกกำลังกายนะครับด้วยการเต้นบาสโลปเนี่ยนะครับในจังหวะเดียวกันนะครับหรือว่าในจังหวะอื่นๆแล้วเนี่ยมันจะดูแล้วสวยงามมากนะครับ วันนี้ก็ได้ไปประชาสัมพันธ์ในการประชุมโครงการจังหวัดให้หัวหน้าส่วนราชการที่เป็นผู้หญิงมาร่วมด้วยนะครับซึ่งคาดว่าภายในสัปดาห์หน้านี้ก็น่าจะมีเข้ามาร่วมด้วยเพราะว่ามันจะได้เป็นการร่วมกันระหว่างภาคประชาชน และก็ภาคราชการนะครับ ขออนุญาตกล่าวสั้นๆเพียงแค่เท่านี้แล้วก็บอกได้คำเดียวว่าขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมร่วมกันนะครับ แล้วก็เรียนให้ทราบว่าดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะเมื่อขอบคุณคุณวิจิตรแล้ว เมื่อกี้ได้ยินไหมที่เรียกกันบอกว่า เราทำให้เรียบร้อยสวยงามนะนี่เป็นตัวอย่างเสื้อท่านดีเห็นชอบใจแล้วอาจจะให้อีกแล้วหนูได้ใครได้ยินมั้งว่ามีคนคัดค้านขึ้นมา ได้ยินไหม คนนี้เลยคือคนสำคัญขอเสียงปรบมือให้กับน้องอ้อด้วย ขอบคุณด้วยเพราะว่าเจ็ดพันที่คุณวิจิตรให้มาเนี่ยถ้าน้องอ้อไม่ให้เราไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นแบบ <laughs> คุณวิจิตรเองไม่มีแล้วนะเงินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะสุขภาพดีมีความสุขทุกท่านเชิญท่านท่านข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง จะโดยไม่ใช่ไม่ไม่เวลาถ่ายภาพจะได้ชัดเจนให้คุณวิจิตรอยู่นึกว่าพระเอกที่ไหนเอารับ ขอเสียงปรบมือให้ดีเจเราด้วย น้องเหนื่อยทุกวันน้องเหนื่อยทุกวันนะคะค่ะโอ้โหผู้ชายชื่อมนชัยเหรอเนี่ยโหหล่อ จะแกะขาน้องอุบล แกะมาไหมไม่มาผ่าน ไม่มาครับต่อคนต่อไป อาภาพัฒน์ อาภาพัฒน์อาภาพัฒน์ น้องเบน ไม่มีผ่าน ต่อไปกฤษณารุ่งเรือง มาเร็วด่วนจีพัสนีจ๋า สุวรรณา เป็นชื่อก่อนด้วยนะคะสุวรรณาค่ะด่วนจีพัสนีจ๋า น้องน้องก้อยน้องก้อยไม่มา น้องซุยซุยซุยเหรอชื่อซุย น้องซุย ด่วนจีมา ธนาพร ธนาพรมาไหม ธนาพรไม่มา อารี อารีไหน ชอแขก <laughs> เอาอาภาพัฒน์เมื่อกี้ประกาศไปแล้วไม่มาอาผ่านวราพร จ้า เขาไปแล้ว คนละอันนะคะ อรพันธ์อรพันธ์บุษบง ไม่มา สุราง สุรางเมื่อกี้เห็นแวบๆสมคิดสมคิดก็ไม่มีไม่มา ชลาลัย ชลาลัยไม่มา ส่งเสริม ใคร สมคิดไหน สมคิดมีสองสมคิดแล้วหนูเบอร์อะไรหนูไซส์อะไร อ้าวงั้นได้ไปลงชื่อเลย เจ๊เสริมมาไหมเจ๊เสริม เจ๊เสริมไม่มาไว้ก่อนนภัสสอนเห็นแวบๆกฤติยา มาด่วนจี กนกวัน เก๋มาลูก เบน น้องเบน น้องเบน ไม่มี เอ่อมนทาทิพย์ อ้าวมา อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมดชุดนี้เปลี่ยนคนแจก แหว วนภาพรณภาพร ไม่มีบอกอ่ะ เบอร์ เอ็ม นภาพรเอ็มอ้าวสุดใจ สุดใจมาจ้า บุญทรง อ่าโอเคขอเสียงปรบมือขอบคุณคุณวิจิตรนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนคนแจก อ่าสองคนใครก่อนซ้อซ้อพรณีหรือไว้เอียงตัวนิดนึง
เออโอเค
คุณสกร
เอาแมสออกเลย
คุณจัน คุณจันทนีดวนจี คุณสมณีเห็นไหม คุณประดับ คุณประดับประดับมาไหมมาด่วนจี สมควร อ่าเด็กหญิงบุญลือ <laughs> คุณกนกออน อย่าลืมเซ็นชื่อนะอย่าลืมเซ็นชื่อรับเสื้อนะคุณกนกออนใครนะคนไหนที่ไหนชื่อกนกออน มายุรี มายุรีคงดวง มณีพันธ์ มายุรีเดี๋ยวก่อนมายุรีคนละมายุรีคงดวง มีสองมายุรีมายุรีนี้ใจเย็นมายุรี อ่ะอันนี้สวยแล้วอันนี้สวยกว่าใจเย็น คุณเตือน คุณอ่ะมณีพันธ์เหรอ ใช่ไหมโอเคคุณเตือน ใครไม่มีมา คุณอาจารย์นาที ท่านผู้พิพากษาสมทบศาลจังหวัดสิงห์บุรีแผนกคดีเยาวชนและครอบครัว คุณนาทีใครมีปัญหาลูกหลานปรึกษาได้นะคะคุณเพนจันทร์ เพนจันทร์ไม่มา ชลาชลชภาพัก ชภาพักมาลูกโอ้โหชื่อเพราะจังเลย นี่เดี๋ยววันหลังให้ก็มาเต้นโชว์มันหมุน เดี๋ยวเลยเดี๋ยวให้โชว์เลย คนอยู่ใกล้บอกต้องอยู่ห่างระยะสองท่วตัว แต่ก็ดีไงเขาออกกำลังเขาว่าคุณจินตนา อ้าวสวมเลยเดี๋ยวจะถ่ายรูปรวมคุณลาง ลางไม่มา พันนี พันนีไหน มีพันนีเดียว หัวหน้าอลิสาอลิสามาลูกอลิสานะอลิสานะ อ๋อค่ะถ้าอ๋อท้อซอ ทางวิทยา คุณสิริวัฒน์ สิริรัตน์ ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า พัทวัน พัทวันอยู่ไหนตรงไหนแวบแวบพัทวัน คุยจังเลยเดี๋ยว เดี๋ยวจะตีวิสา วิสา ตุ้มตุ้มขวัญเมือง ตุ้มมาไหมไม่มา อาลีสุรัตน์ อาลีวงเล็บสุรัตน์อะใครเอา รัตนา รัตนาคนสวย คนสวย คุณประนอม ประนอมเห็นแวบๆอยู่ไหนวิ ประนอมไหนเนี่ยมีประนอม สองประนอมอ่ะประนอมไหนประนอมเบอร์ L อ่ะประนอมเบอร์ L ออนจิตรา ออนจิตรา อ่ะ ชมัยพร ชมัยพร ครูแดง ครูแดงอยู่ไหนจ๊ะครูแดงจ๋า อ่ะเขาเขียนว่าครูแดง เป็นครูหรือไงล่ะเอ๊ะยังไงเนี่ยเขาบอกว่าครูแดง เอ๊ะยังไงซะแล้วพัชรีวัน น้องยุ้ย น้องยุ้ย คุณวันเพ็ญ คุณวันเพ็ญ เอ๊ะเห็นแวบๆคุณวันเพ็ญไม่มาเหรออ่ะผ่านณัฐวันอย่าลืมเซ็นชื่อนะคะ อย่าลืมเซ็นชื่อนะคะรับเสื้อแล้วอย่าลืมเซ็นชื่อณัฐวันมาไหมไม่มาผ่านแสงมณี แสงมณีมาไหม ธมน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 มาด่วนสุนี สุนีไหนเนี่ยสุนี เอ็กซ์ แอล อ้าวคุณวิจิตรมามอบหน่อย ไม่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 จะดูโก้กว่าคนอื่นนั่นนี่เขาอยู่ตลาดด้วยกันอ่านี่ชอบท้องไง อ่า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 จะได้ถ่ายรูปโกโก้หน่อย สุสุภารี สุภารี สุภารี มาไหม ชวีวัน อะไรนี่อะไร สุภารี เพิ่งลงรถเมล์เหรอคะ โอเค อ่ะคุณชวีวันค่ะคุณบำรุง อ่ะเข้าแถวต่อเลย ทิติพรทิติพร ทิติพร ศิริลักษณ์ ศิริลักษณ์ดวนจี รับเสื้อนะคะคุณสมใจ วงเล็บจุก <laughs> มีพงว่าวันหลังต้องมัดจุกมาด้วยนะ ฤดี ตอนฤดี ตอนฤดีจ๋าอยู่ไหน ฤดีไหนเนี่ย ฤดี ไม่ใช่เนี่ยเขียนว่าฤดีเนี่ย นี่นะแล้วแล้วตัวชื่ออะไรที่วิ่งมาเนี่ย เดี๋ยวจะตีให้ ฤดีไม่มานะซ้อฤดีแป๊บเอ่ออะไรเนี่ยแป๊บเซีย แป๊บเซียไม่มา ชัยแสงนี่คือใคร มายุรีปังปิ๊ก มายุรีปังปิ๊ก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซอเดี๋ยวเดี๋ยวของพอซ้อมหมดมี คุณประกรณ์ คุณประกรณ์อ๋อปังปอนเหรอลูกโอ้โห เพิ่งมาวันนี้พอดีเลยนะ ขาดหลายวันเดี๋ยวจะทำโทษ โอเคไม่เป็นไรลูกคุณอัมพร คุณอัมพรทิพยเนตรด่วนจี คุณประนอมภูล รัชนีแตง โอเคครูการครูการครูการใครครูการ ครูการมาอ่ะมาแล้วอ่ะ
ลมรำเพยแผ่วพริ้วสยิวใบหญ้าอ่อนไปอ่อนมาถลาเล่นลมจะสะบัดพัดไปไปตามเพลงทุ่งทำนองเร้าแรงตามแรงลมถึงคราวจะช้าช้าก็น่าชมเหมือนมวลหมู่ระบำชำนาญสม
วรรณรัตน์ วรรณรัตน์อ่ะ คุณมดน้องมดน้องมดมดมด มดมาไม่มา โกมาร คุณสุวรรณโกมารจากโกมารขา
น่ารักน่าชมจริงจะวันละคืนไม่เคยจะเฉยหยุดนิ่งชูใบงามเพลิดพิงเล่นล้อลมวาวเจ้าสนุกของเจ้าไปตามเพลง
คุณวิรดา วิรดามาไหมมา จ๋า เดี๋ยวคนสุดท้าย
ไม่ได้วันหรือเกรงความตรมเศร้าแม้ลมแดดแทบร้อนดังไฟเผาเจ้ายังใส่ระบำเล่นกับเงา
พันธิพา พันธิพา จุ๋มจิ๋ม จุ๋มจิ๋มคือใคร
มองแล้วพาเราเริงรื่นโอ้ยอดยาเอ๋ยเจ้าเกิดมาสบายสุขใจทุกวันคื
จุ๋มจิ๋มคือใคร ไม่มา มณีรัตน์ มณีรัตน์ มณีรัตน์
น
นาลินี นาลินีสุทิน
ไม่มีโศกตรมมีแต่ความรังรมไม่ได้เว้นวันคืน
สุทิน บรรจง บรรจง
ฉันเองอยากเป็นเหมือนเจ้าหนักหนาทุกวันไม่ต้องมานั่งทนฝืนชีวิตคงชื่นรื่น
บุงา ไม่ต้องมาถามแล้วตรงนี้เปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วตามที่ตัวเขียนไว้นะคะ ชาติตา ชาติตาเห็นแวบๆอ้าวอยู่หลังอ่ะเชิญ คุณพัชรี พัชรีพัชรีพัชรีเอ๊ะวันนี้เห็นอยู่ตรงนี้ คุณเห็นมาแวบๆคุณวิไลลักษณ์ วิไลลักษณ์วิไลลักษณ์
ลมรำเพยแผ่วพริ้วสยิวใบหญ้าอ่อนไปอ่อนมาถลาเล่นลมจะสะบัดพัดไปไปตามเพลง
แดงกำไลอันนี้มาใช่แล้วครูแดงเมื่อกี้ไม่ใช่ แดงกำไลแดงกำไล ทีงี้ไม่มา
ทุ่งทำนองเร้าแรงตามแรงลมถึงคราวจะช้าช้าก็น่าชม
แดงกำไล เดี๋ยวตีเลยเมื่อกี้ครูแดงวิ่งหน้าโล่ไปใช่
เหมือนมวลบุระบำชำนาญสม
เนี่ยเดี๋ยวฮะน้องจ๋า
น่ารักน่าชมจริงจะวันละคืนไม่เคยจะเฉยหยุดนิ่งชูใบงามเพลิดพิงเล่นล้อลมวาวเจ้าสนุกของเจ้าไปตามเพลงไม่ได้วันหรือเกรงความตรมเศร้าแม้ลมแดดแทบร้อนดังไฟเผาเจ้ายังใส่ระบำเล่นกับเงา
น้องจ๋ามาลูก นันทิพัฒน์คุณนันทิพัฒน์ นันทิพัฒน์นันทิพัฒน์มาด่วน ลีเซ้ง ลีเซ้งลีเซ้งใครไม่มา
มองแล้วพาเราเริงรื่นโอ้ยอดยาเอ๋ยเจ้าเกิดมาสบายสุขใจทุกวันคื
ลีเซ้งมาไหม เออ โอ้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
น
อาม่าชัชนีไม่ไม่รับให้กันไม่ได้ห้ามรับ
ไม่มีโศกตรมมีแต่ความรังรมไม่ได้เว้นวันคื
ราตรี ใกล้ลุง
น
ใกล้ลุง
ฉันเองอยากเป็นเหมือนเจ้านักหนาทุกวันไม่ต้องมานั่งทนฝืนชีวิตคงชื่นรื่นรม
ไม่มี ทิตินาถ ขายเนื้อทิตินาถขายเนื้อวงเล็บ ไม่มี อามา อ้าว ไม่เห็นมันไม่เห็น พารดี ดวนจี สุมาลีแอ สุมาลีแอ คุณสนาน ไม่ใช่สามีคุณเลียมนะไม่ใช่ ใกล้ลูกไม่มาใครมา อ่าพันนิพาแต่ไม่มา จิ๋มจิ๋มชาว จิ๋มชาวไม่มาอัชราวัน อัชราวัน บุษลิน บุษลินมาลูกบุษ เรนู ใครดูแลตรงนั้นหน่อยใครดูแลแทนเรนูแป๊บหนึ่ง เรนู อย่าลืมเซ็นชื่อนะคะทุกท่านรับเสื้อแล้วอย่าลืมเซ็นชื่อนะคะน้องคุณเล็กค่ะลงชื่อไว้ว่าเล็กคนไหน คนไหนเล็กปาจารย์ นุชลินนุชลินนุชลินสวมเลยนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพหมู่ คุณอัมพร อัมพรมาไหมล่ะไหนอะ ไม่มาณฤดีณฤดี สายหยุด สายหยุดด่วนจี อานะ อานะมาลูก นาทีเมื่อกี้อ่านไปที นาทีมีสองคนเหรอ สุมาลีอิน สุมาลีอิน ดารัต ดารัต แล้วอ้าว หมดแล้วไม่มีแล้วอ่ะ อัมพรใคร หนูลงไหมลงชื่อไว้ไหมชื่อ ไว้ไว้ไว้เพราะว่าเขาถ่ายวิดีโอ เย่ เย่เย่เย่ เย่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  เย่ ติดตามชมได้ช่องช่องช่องเท่าไหร่ดีนะ แถวไว้ตรงแถวตรง ดูดูใจไอ้แรงไว้ไอ้ไปขึ้นบน ไป ประสานกับจุด ขึ้นบน ยังนะยังไม่เริ่มนะยังเอ็นยังไงไว้ก่อน ไป เริ่ม
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอยังนึก มองที่ไรก็รู้สึกสบายใจสุขหรือไทยยิ่งนัก
ออก หันหน้าทิศตะวันออก
ทำบุญได้ไม่รู้นะจึงน่ารักใจฉันชักสั่นละเมอโอ้โหเจอภาพในหนังสือพิมพ์ ดูดวงตาก็โตโตโอ้โหสวยแก้มก็มีรอยบุ๋ม มองที่ไรใจเต้นตุ้มตึกตักชอบตรงที่รักยิ้ม ดูยังไงก็น่ารักแม่พักพริ้มเธอสวยริมนางสาวไทยโอ้โหทำยังไงได้เจอหนอ ลงแม่ลายสักดาเธอมีชื่อว่าสุชาวดี คนตระกูลมั่งมีและเรียนปีสี่อยู่ที่มอทอ อันนาโลเรามองเราในน้ำไปตามมอซอ คนจนสวรรค์ลำเอียงได้เพียงละเกาะบันไดสวรรค์ เป็นความจริงที่นิรันดร์เรื่องชนชั้นนั่นแหละคนเราเนาะ บุญธรรมาชาตินี้ไม่ดีพอนึกท้อมาหลายวัน โอ้โหแต่ฝันอยู่ข้างเดียวโอ้โหแต่ฝันอยู่ข้างเดียว
ฉันยังจำฝังใจไม่ลืมเลยโอ้เอ๋ยเคยรัก รักมารักไปหัวใจนะเหลือเพียงรักรำลึก วันเดือนปีเปลี่ยนไปใจยังนึกฉันยังนึกถึงเธอโอ้ ใจยังเพ้อหลงคอย แม้จะนานเพียงไรยังคอยเธอใจฉันเธอล่องลอย โปรดจงรู้ด้วยนะว่าฉันคอยใจเลื่อนลอยคอยหา อยากบอกลมปากไปให้เธอมา มาหาฉันสิ โอ้ ฉันนี้ยังคอย Dengan jo dengan ya ที่ฉันคนหาทีโอ้ ที่ฉันคนหาที ฉันยังคอยเธอคืนและฝืนใจนานเท่าไรก็รอ จะรอวันเธอร่วมเรียงเคียงกันรอ ไม่ขอเปลี่ยนใจ วันเดือนปีจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปแต่ใจฉันรักเดียวโอ้ แต่ใจฉันรักเดียวโอ้ แต่ฝันอยู่ข้างเดียวโอ้ แต่ใจฉันรักเดียวโอ้ แต่ฝันอยู่ข้างเดียว
ขอเสียงหน่อย ขออีกเพลงหนึ่งผู้บันทึกภาพบอกขออีกเพลงเดียวถ้าเต็มเซตเอาสามเพลงเอาแค่สองเพลงค่ะโอเคอีกเพลงหนึ่ง ขออีกเพลงเดียวค่ะอีกเพลงเดียว ช่างภาพจะบันทึกภาพไป นะคะออกสื่อ อ่าสวยๆเลยเต็มที่เลย อ่าไป
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอตรงนั้น มองที่ไรให้รู้สึกสบายใจสุขหรือไทยยิ่งนัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
รู้นะ จึงน่ารัก
ไป
รอยยิ้ม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มองที่ไรใจเต้นตุ้มตึกตักชอบตรงนี้รักยิ้ม
เออไม่เป็นไรบอกแล้วไง
ดูยังไงก็น่ารักแต่ทำพริ้มเธอสวยลิ้นนางสาวไทยโอ้
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ทำยังไงได้เธอหนอ
เออ
ลงในรายสันดาเธอมีชื่อว่า
เออไปชั้นเดียวแล้วก็ไม่มีอะไร
สุชาวดี คนตระกูลมั่งมีและเรียนปีสี่อยู่ที่มอ อานาโน มองในน้ำต้อยตามมอตอ คนจนสวรรค์ลำเอียงได้เพียงลอเกาะบันไดสวรรค์ เห็นความจริงที่ยิ้มรันเรื่องชมพันนั่นแหละคนเราเนาะ บุญธรรมาชาตินี้ไม่ดีพอนึกท้อมาหลายวัน โอ้ แต่ฝันอยู่ข้างเดียวโอ้ แต่ฝันอยู่ข้างเดียว
นั่นแหละเป็นคนค่ะเอ๊ะไอ้สองร้อยที่
ฉันยังจำฝังใจ
ที่จะได้สุดมันชื่ออะไร
ไม่ลืมเลยโอ้อกเอ๋ยเคยรัก
ชื่ออะไร ไอ้ชุดแดง
รักมารักไปหัวใจนะเหลือเพียงรักรำลึก วันเดือนปีเปลี่ยนไปแต่ยังนึกฉันยังนึกถึงเธอโอ้ ใจยังเพ้อหลงคอย แม้จะนานเพียงใดยังคอยเธอใจฉันเธอล่องลอย โปรดจงรู้ด้วยนะว่าฉันคอยใจเลื่อนลอยคอยหา อยากบอกลมจากใจให้เธอมา มาหาฉันสิ โอ้ ฉันนี้ยังคอย
สวยมากสวยมากค่ะ พอได้เสื้อใหม่แล้วคล้ายๆมันคึกคักขึ้น มันเนี้ยบกว่ารอบแรกเนี่ย สวยค่ะสวยค่ะ สีเสื้อมันสว่าง โอ้เยี่ยมมากเลย เออ เออเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเออเออ เยี่ยมมากเยี่ยมมากค่ะ ขอชื่นชมนะคะ อ่า การออกกำลังกาย บอกให้กันไม่ได้ ใครอยากสุขภาพดีต้องออกกำลังกายด้วยตัวเอง เยี่ยมมาก เออเยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมากจริงๆค่ะ พลังใจจากเสื้อใหม่ และสีสันที่สดใส มันทำให้ดูสวยขึ้นมากๆเลย
แต่ใจฉันรักเดียว โอ้ แต่ฝันอยู่ข้างเดียวโอ้ แต่ใจฉันรักเดียวโอ้ แต่ฝันอยู่ข้างเดียว
โอ้เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก